สวัสดีครับ ผมรองเป็นไทยจากคณะทำงานไซเบอร์วัคซีนสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ วันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 5 นะครับสำหรับ การมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของการ ป้องกันภัยออนไลน์นะครับ วันนี้ก็จะขอเป็น EP พิเศษนะครับ เป็น EP ที่เกี่ยวกับการเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับ การทำงานของคณะทำงานเราร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราออกไปทำอะไรมาบ้าง ประชาชนอาจจะหลาย ๆ ท่านนะครับ ทั่วประเทศเนี่ยอาจจะเจอว่าเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาหามาที่บ้านมาที่ร้าน แล้วก็มาบอกว่ามันมีเรื่องภัยอาชญากรรมออนไลน์อยู่เนี่ย18 รูปแบบนะต้องระวังตัวอย่างไร มันมีกลโกงอะไรบ้าง ประชาชนสามารถสอบถามตำรวจได้เลยนะครับ ถ้ามีตำรวจไปหาสอบถามเขาได้เลยครับ เพราะการคุยกันมันจะทำให้ท่านมีภูมิคุ้มกันมากขึ้น มากกว่าการที่ท่านอ่านหรือรับชมจากสื่อแต่ไม่รู้จะถามใคร ตอนนี้ ไซเบอร์วัคซีนถูกส่งต่อจากคณะทำงานที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยส่งต่อไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ทั่วประเทศนะครับ สามารถสอบถามได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นภูมิความรู้ไปด้วยกันนะครับ ก็อย่างหนึ่งครับ อยากให้ทุกท่านถ้าท่านมี Facebook อยู่แล้วเนี่ยอยากให้เข้าไปดูในกลุ่มของเรื่องของการประชาสัมพันธ์ป้องกันภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เดี๋ยวตรงเนี้ยผมจะขึ้นภาพที่หน้าจอให้นะครับว่าชื่อกลุ่มชื่ออะไร แล้วก็เข้าไปดูได้อย่างไรนะครับ ก็พอเข้าไปแล้วก็จะเห็นภาพการปฏิบัติครับนี่จะให้ดูตัวอย่าง อย่างภาพนี้ก็จะเป็นภาพของสน.โชคชัยนะครับ ที่เขาเนี่ยไปดำเนินการให้ความรู้กับนักเรียน โดยอาศัยช่องทางของการออกโครงการครูแดนะครับ ก็นำเรื่องภัยอาชญากรรมออนไลน์เนี่ยไปบอกน้องๆ นักเรียนนักศึกษาด้วยว่ามันมีเรื่องเหล่านี้อยู่นะครับ แล้วก็อาจจะมีการให้ทำแบบทดสอบประเมินภูมิคุ้มกัน เพื่อให้รู้ว่าเขามีภูมิคุ้มกันขนาดไหนดูสิครับเห็นไหมครับ มีไปหานักเรียน มีไปหาผอ.โรงเรียนนะครับ เพื่อให้ช่วยเหลือพันต่อกับนักเรียนด้วย มีทั้งสภ.ภาชีนะครับ อยุธยาทำเพจขึ้นมา แล้วก็ให้ความรู้ผ่านโซเชียลของเขานะครับ ในเรื่องบัญชีม้า มีบ่อผุดนะครับ นี่บ่อผุด อันนี้เป็นนายดาบนะครับ ท่านนายดาบมานะสังแก้วนะครับ ก็ไปให้ความรู้นักเรียน พิมพ์แผนภาพออกไป แล้วก็ให้นักเรียนลองอ่านลองศึกษา แล้วก็ให้ทำแบบทดสอบประเมินเป็นเกมเล็ก ๆ นะครับ ว่ามีความรู้ภูมิคุ้มกันพอเพียงพอไหม มีการลงไปหาประชาชนในพื้นที่นะครับ ให้ตำรวจในพื้นที่ลงไป ร้านค้าร้านอะไรต่างๆนะครับ นี่อันนี้ผมก็ชอบครับของบุรีรัมย์สภ.บ้านบัวอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ลงไปในชุมชนเลย อันนี้ไปหาผู้สูงอายุก็ไปเตือนเลยนะครับ รวมทั้งทำกิจกรรมร่วมกันว่า จะมีเรื่องเกี่ยวอะไรที่ผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะเป็นเหยื่อได้บ้างนะครับ อันนี้เป็นแบบเป็นภาพที่น่ารักมากๆ ก็มีหลาย ๆ ภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนผ่านๆให้ทุกคนดูไปด้วยกันนะครับ อันนี้ของสภ.ละหารทรายนะครับ ก็ลงไปให้ความรู้สอดแทรกเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยนะครับ พญาไทนะครับเนี่ยครับจะเห็นว่าทั่วประเทศเลยนะครับสอท.ก็มีการแชร์โพสต์เหมือนกันนะครับ อันนี้ที่ลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็ออกไปให้ความรู้ประชาชน นะครับ มีหลายๆที่เลยครับบุรีรัมย์กำแพงคือทั่วประเทศครับตอนนี้ที่เขาออกไปให้ความรู้กัน ก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยออกไปทำกันเนี่ยตอนนี้ครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเราไม่ได้บังคับเราไม่ได้กำหนดยอดว่า1วันคุณต้องออกไปทำนะ5ครั้ง10ครั้งต่อวันไม่ใช่ครับเราเป็นการบอกตำรวจว่าตอนนี้คดีที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนในประเทศเราเนี่ยเป็นคดีออนไลน์สูงเยอะมากนะครับสิ่งที่เราจะช่วยเหลือเขาได้ก็คือการออกไปเตือนภัยการให้ความรู้บางทีเขาไม่รู้จะถามใครจริงๆบางทีเขาไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องระวังตัวที่ถูกต้องนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยออกไปด้วยใจนะครับเมื่อกี้ที่เห็นเป็นแผ่นพับเป็นภาพต่างๆเนี่ยเขาปริ้นออกไปเองนะครับ ซื้อลงทุนซื้อกระดาษซื้อหมึกปริ้นออกไปแล้วก็นำไปให้ประชาชนนะครับทำด้วยใจกันจริงๆอันนี้ผมต้องขอบคุณเจ้าที่ตำรวจที่อยู่ในพื้นที่ที่ออกไปทำเรื่องเหล่านี้ให้กับประชาชนคือ เราเห็นภาพอะเรารู้สึกดีแทนประชาชนเลยว่าเฮ้ยตำรวจเนี่ยยืนข้างประชาชนจริงๆนะตำรวจพร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชนจริงๆตรงนี้ครับถ้ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจไปหาท่านท่านก็คุยกับเขาได้เลยสอบถามได้เลย ก็หวังว่าคณะทำงานของเราเนี่ยจะทำในสิ่งที่มีประโยชน์กับทุกคนนะครับถ้าทุกคนเห็นชอบนะครับก็ช่วยกันบอกต่อเรื่องราวเหล่านี้แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ